ซึ่งคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะว่างานนี้ดูท่าแล้วเนี่ยเกาหลีใต้อาจจะจงใจแพ้หรือเปล่านะครับเพื่อกำหนดชะตาของตัวเองนะครับถ้าไม่ได้ความชัดเจนเนี่ยสโมสรนี่ย่ำแย่แน่นอนนะครับงานนี้นะครับวางแผนการเงินไม่ได้นะฮะทีนี้ระส่ำแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับไปดูความไหวของช้างศึกชุด ยู สิบเจ็ด กันนะครับก็ปรากฏว่าได้คู่ดวลแล้วนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งจะเป็นรอบที่จะมีตั๋วเยาวชนโลกเป็นเดิมพันนะครับในรอบนี้นะครับซึ่งเราเองก็สามารถตะลุยฟันฝ่าในรอบแรกก็ทะลุมาถึงในรอบนี้ได้นะครับซึ่งก็จะเหลือด่านเดียวแล้วนั่นเองนะครับกลายเป็นว่านะครับเกาหลีใต้นะครับตัวเต็งนะครับที่เราเองก็เลี่ยงๆไม่อยากเจอเขาในรอบนี้นะครับปรากฏว่าพลิกตลบเลยครับไปแพ้อิหร่านเกมนัดสุดท้ายรอบแรกนะครับศูนย์ประตูต่อสองแบบชนิดที่ใครก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยจบที่สองสาย บี มาดวลกับช้างศึกของเรานั่นเองนะครับสำหรับโสมขาวนะฮะซึ่งคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะว่างานนี้ดูท่าแล้วเนี่ยเกาหลีใต้อาจจะจงใจแพ้หรือเปล่านะครับเพื่อกำหนดชะตาของตัวเองนะครับเลือกจะเจอกับเจ้าภาพอย่างไทยดีกว่าคงจะไม่อยากไปวัดกับฝั่งเยเมนนะครับที่อาจจะไม่มีข้อมูลเท่ากับไทยนั่นเองนะครับซึ่งเกาหลีใต้เองเขาก็เคยอุ่นเครื่องกับเราด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ในเกมนั้นเขาถล่มเราไปสามประตูต่อศูนย์ในรูปเกมที่ต้องบอกเลยว่าเขาสอนเชิงเราเลยนะครับว่าง่ายๆเลยนะฮะซึ่งเชื่อว่าเขาก็น่าจะรู้ทางกับเราดีนั่นเองนะครับในเมื่อจะด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมฮะงานนี้ก็ต้องมาวัดกับเราแน่นอนนะครับซึ่งผมเองก็แอบโฉบไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลไทยก็ปลุกเร้าน้องๆกันใหญ่เลยนะฮะก็ให้น้องๆเนี่ยสู้อย่างเต็มที่เลยนะครับบางคนก็บอกว่าจัดไปเลยนะครับให้เกาหลีรู้ซะบ้างว่าเราเองไม่ใช่ทางผ่านง่ายๆนะครับไม่ใช่ของง่ายของพวกเขานั่นเองนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าบอลวัดกันนัดเดียวนะครับอะไรมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะงานนี้ก็รอติดตามนะฮะดูจากทิศทางแล้วแฟนๆก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าเราก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับที่จะพลิกโค่นตัวเต็งอย่างเกาหลีใต้แล้วก็คว้าตั๋วเยาวชนโลกได้นะครับทุกคนก็เอาใจช่วยนะครับหวังว่าจะส่งพลังต่อให้น้องๆทำให้สำเร็จซึ่งเหลืออีกด่านเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเราเนี่ยใกล้เคียงสุดๆแล้วนะครับกับการที่จะสร้างบริษัทในการไปบอลเยาวชนโลกสมัยที่สามนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะฮะวันอาทิตย์นี้นะฮะเดี๋ยวรู้กันเลยนะครับสามทุ่มนะครับไทยกับเกาหลีใต้นะครับชิงตั๋วบอลเยาวชนโลกนะครับซึ่งก็จะเตะที่ บี จี Stadium เช่นเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะบัตรขายวันแข่งเลยนะครับว่างๆไปเชียร์น้องๆนะครับไปส่งเสียงเชียร์กันนะครับให้กำลังใจกันครับแม้ว่าเราจะเจอตัวเต็งอย่างเกาหลีใต้นะครับอย่าไปหยองครับอย่าไปกลัวครับงานนี้เดี๋ยวรู้เรื่องกันเลยนะครับบอลนัดเดียวจบอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะคุณผู้ชมฮะไปกันที่อีกประเด็นหนึ่งดีกว่านะครับเป็นเรื่องของไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่โอ้โหต้องน่าวิตกกังวลอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่ทางไทยลีกเนี่ยเปิดให้ ยื่นประมูลลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับว่าใครจะเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับก็แล้วก็การยื่นซองประมูลเที่ยวนี้นะครับปรากฏว่าคนที่ยื่นมาเนี่ยจ่ายน้อยกว่าเดิมนะครับไม่เป็นไปตามเป้านะครับส่งผลต่อตัวเลขในการที่จะเอาเงินสนับสนุนไปจ่ายให้สโมสรต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งการยื่นประมูลสิทธิ์เนี่ยดูแล้วที่ว่ากันว่าก็น่าจะมีแค่สองเจ้าใหญ่นะครับไม่ก็ เอ ไอ เอส กับ True นี่แหละฮะที่ยื่นกันมานะครับไม่มีเจ้าอื่นละมั้งฮะคุณผู้ชมฮะก็น่าจะเป็นสองเจ้านี้แหละนะครับแต่ปรากฏว่าเขาให้น้อยกว่าเดิมนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดออกมาบอกว่า True เองก็อาจจะจ่ายไม่ได้แบบหลักพันล้านหรือเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทำให้งานนี้มันเป็นผลกระทบที่จะไม่สามารถหาเงินไปหนุนให้กับทางสโมสรได้นะครับเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาทันทีนะครับทำให้เกิดคำถามจากแฟนฟุตบอลนะครับแล้วก็สโมสรสมาชิกต่างๆด้วยนะครับเพราะมันมีผลต่อความสนใจแล้วก็การเตรียมทัพในฤดูกาลใหม่นั่นเองนะครับทีนี้บริษัทไทยลีกเองก็เรียกว่าต้องเรียกประชุมสโมสรเลยครับโดยส่งจดหมายเชิญไปยังสโมสรต่างๆนะครับย้ำว่าขอให้ประธานสโมสรนะครับหรือว่ามีผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยหรือว่านั่งตำแหน่งในบริหารทีมเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมประชุมในเที่ยวนี้เลยนะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเร่งด่วนอย่างมากเลยนะครับที่จะต้องคุยกันในเรื่องของลิขสิทธิ์ไทยลีกเพราะว่าเป็นเป็นเม็ดเงินที่มาจุนเจือสโมสรนั่นเองนะฮะโดยจะมีการพูดคุยในสัปดาห์หน้านั่นเองครับอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องวิกฤตเลยนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเงินสิทธิประโยชน์ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันลดฮวบเลยนะครับปกติเคยได้สักประมาณสักยี่สิบล้านนะครับมันเหลือแบบหลักสิบล้านบาทนะครับสำหรับทีมไทยลีกหนึ่งนะครับแถมทยอยจ่ายด้วยครับเป็นงวดเป็นงวดไปตอนนี้จ่ายไปสามงวดยังค้างอีกหนึ่งงวดด้วยซ้ำนั่นเองนะฮะงานจะเข้าเอานะครับสโมสรต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งไทยลีกเนี่ยจะเปิดฤดูกาลในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับถ้าไม่ได้ความชัดเจนเนี่ยสโมสรนี่ย่ำแย่แน่นอนนะครับงานนี้นะครับวางแผนการเงินไม่ได้นะฮะทีนี้ระส่ำแน่นอนนะครับอีกทั้งเนี่ยมันมีข่าวลืออีกกระแสหนึ่งบอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลตอนนี้เองก็สถานะการเงินนี่งอนแง่นมากเลยนะครับสอเดินหน้าต่อไม่ไหวแล้วด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีแผนให้สโมสรสมาชิกเนี่ยจัดการแข่งขันกันเองไปเลยนะครับโอ้โห ก็ประมาณว่าไปหาถ่ายทอดสดกันเองนะครับคล้ายๆกับไทยลีกสามภูมิภาคนะฮะหรือว่าบอลเดินสายอะไรประมาณนั้นนะโอ้โห โอ้ยถ้าถึงขั้นนั้นเนี่ยมันไปกันใหญ่เลยนะฮะสโมสรเล็กตายสนิทแน่ๆนะครับเพราะว่าต้องลงทุนเองนะครับหาสปอนเซอร์เองนะครับก็โอ้โห ภาวนาครับอย่าให้เกิดเคสวิกฤตแบบนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ผมจะเกาะติดเรื่องนี้ต่อไปแบบยาวๆเลยนะครับก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่าไทยลีกจะมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับเหลือจะเชื่อจริงๆนะครับในวันที่มีวิกฤตทางด้านการเงินแบบสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนะฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ